สวัสดีครับมาอัปเดตข่าวสารของสโมสร ลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในรอบวันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาเริ่มต้นกับบทสัมภาษณ์ของเจ้าเทรนต์ก่อนเลยกันละกันนะครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กล่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมุ่งมั่นเต็มที่ในการกลับมาเก็บชัยชนะ 2 นัดในสัปดาห์นี้ ก่อนที่จะเบรกทีมชาติในเดือนตุลาคม เริ่มจากเกมพบกับแซงกิลลัวในยูโรปาลีกค่ำคืนคืนนี้เลยนะครับ โดยเมื่อคืนนะครับเจ้าเทรนต์เนี่ยก็ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอัปเดตก่อนเกมเคียงคู่กับทางเจอเกนคล็อปด้วยนะ ซึ่งจะมีเกมการแข่งขันในคืนนี้นะครับที่พบกับแซงกิลลัวและก็มีหลายๆประเด็นที่ทางสื่อเนี่ยได้สอบถามเทรนต์คำถามแรกนะครับเขาบอกว่าเทรนต์คุณรู้สึกยังไงบ้างกับเกมที่มันเพิ่งผ่านมาในช่วงสุดสัปดาห์อ๋อสำหรับเกมนั้นเหรอ มันก็เป็นที่พูดถึงกันหลายๆเรื่องแหละเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่เราก็จะพยายามลืมมัน เราจะต้องโฟกัส อยู่ที่เกมในคืนนี้ เราทำอะไรไม่ได้ในฐานะนักเตะกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันผ่านไปแล้วในตอนนี้เราจะต้องโฟกัสอีกหนึ่งรายการ แล้วเรื่องเกี่ยวกับ VAR ล่ะในตอนนี้คุณยังคงมีความกังวลอยู่หรือเปล่าผมว่าผมไม่กังวลนะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินบางครั้งมันก็เข้าทางคุณและบางครั้งมันก็สวนทางกับคุณสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับเรา มันคือเรื่องที่น่าผิดหวังและน่าหงุดหงิด แต่อย่างที่ผมพูดมันก็ผ่านไปแล้วไม่มีอะไรที่เราจะทำได้ในฐานะนักเตะเราจะต้องมองไปข้างหน้าและทิ้งมันไว้เป็นอดีตคำถามต่อมานะครับแล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเกมที่กำลังจะทำการแข่งขันในคืนนี้สำหรับตัวผมเองผมเต็มที่ 100% จริงๆมันก็ไม่ใช่เฉพาะผมหรอกเราทั้งทีมนั่นแหละเราไม่เขินอายที่เราจะแสดงออกถึงความทะเยอทะยานเราจะต้องทำสิ่งที่เราควรทำเราต้องการคว้าถ้วยรางวัล ถ้วยรางวัลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ทุ่มเทให้กับการแข่งขันเรารู้ว่าเรามีศักยภาพเพียงพอที่จะคว้าถ้วยในรายการนี้เบื้องต้นเทรนต์ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่คล็อปต่อเลยนะครับเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลเนี่ยมองว่าเกมที่พวกเขาเจอกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ควรที่จะกลับมาแข่งใหม่นะหลังเกิดข้อผิดพลาดของ VAR ไม่รู้ว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับ ประเด็นของหลุยส์ ดิอาซนะครับที่ถูกจับให้เป็นลูกล้ำหน้าเนี่ยโดยที่การสื่อสารจากดาเรน อิงแลนด์กับแดนคุก ที่ทำหน้าที่ในห้อง VAR เกิดข้อผิดพลาด ก่อนที่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็พ่ายแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป1-2 โดยที่เจ้าตัวของอิงแลนด์ได้แจ้งกับไซมอนฮูเปอร์ กรรมการในสนามว่าได้เช็คภาพช้าในจังหวะของดิอาซเสร็จสิ้นโดยไม่ยอมพูดให้ชัดเจนว่าลูกนั้นเนี่ยมันไม่ล้ำหน้า และสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ประตู หลังจากนั้นนะครับทาง PGMOL ก็ได้มีการปล่อยคลิปเสียงการพูดคุยในจังหวะดังกล่าวออกมา ซึ่งทางลิเวอร์พูลก็ได้เผยแพร่ให้แฟนบอลเนี่ยได้รับฟังเช่นกัน อย่างไรก็ตามทางคล็อปเนี่ยมองว่าตัวเขาในฐานะแฟนบอล อยากเห็นเกมดังกล่าวกลับมาแข่งใหม่ แต่ก็รู้ดีว่าสิ่งนั้นมันไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คล็อปเขาบอกว่าคลิปเสียง ไม่ได้ทำให้มันเปลี่ยนแปลงแม้แต่นิดเดียว ผมหมายถึงผลการแข่งขันนะ เพราะผมไม่ได้สนใจว่าทำไม มันถึงได้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น ผมเห็นผลลัพธ์แล้วมันเป็นประตู และมันก็ไม่ได้ถูกนับให้เป็นประตู ผมเลยไม่คิดที่จะรอฟังคลิปแต่อย่างใด เป็นเรื่องสำคัญมากโดยที่ฟุตบอลเองก็เป็นเรื่องใหญ่ แต่เราต้องจัดการกับเรื่องนี้ให้เหมาะสม ทุกคนที่เกี่ยวข้องทั้งกรรมการไลน์แมน VAR พวกเขาไม่ได้ตั้งใจทำ เราไม่ควรจะลืมเรื่องนั้น เป็นความผิดพลาดมันเป็นความผิดพลาดที่ชัดเจน เราควรจะมีทางออกในเรื่องนี้ ผมพูดในฐานะคนฟุตบอลมากกว่าที่จะเป็นกุนซือของลิเวอร์พูลนะ ว่าผลลัพธ์เดียวที่มันควรจะเกิดขึ้นคือการแข่งขันใหม่ มันคงไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกผมรู้ ข้อถกเถียงกัน คือเราจะเปิดทางให้ทุกคนเนี่ยขอแข่งใหม่ ผมคิดว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผมอยู่กับฟุตบอลมา 50 ปี และผมชินกับการตัดสินผิดๆ แต่เท่าที่จำได้นะ เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้น เพราะอย่างนั้นผมถึงคิดว่าการแข่งใหม่เนี่ยมันคือสิ่งที่ถูกต้อง หากมันเกิดขึ้นอีก ผมคิดว่าการแข่งใหม่คือสิ่งที่ถูกต้อง หรือกรรมการควรมีโอกาสที่จะเรียกโค้ชทั้งสองทีมมาคุย และเคลียร์ใจว่าพวกคุณนั้นพลาดไปแล้ว และเรามาหาทางออกร่วมกัน และให้เป็นประตู สำหรับในเกมนี้เนี่ยเราเสียประตูในอีก 2 นาทีถัดมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันหมด มันคงเป็นเกมที่แตกต่างออกไป นั่นคือจากมุมมองของผม คล็อปก็ได้ยาวเอาไว้ประมาณนี้เลยนะครับ อุทธรณ์ไม่ผ่านนะครับ เจอร์เกนคล็อปยันเคอร์ติสโจนไม่ควรโดนไล่ออก เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลนะครับออกมายืนกรานว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยมิดฟิลด์ชาวอังกฤษไม่ควรที่จะโดนใบแดงในเกมที่พวกเขาแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์1-2 แต่อย่างใด ในนัดดังกล่าวมีจังหวะหนึ่งที่เคอร์ติสโจนเนี่ยเข้าสกัดใส่อิฟวิสซูมา ซึ่งตอนแรกกรรมการไซมอนฮูเปอร์แจกแค่ใบเหลือง แต่พอทีมงาน VAR แนะให้เขาไปดูภาพช้าที่ข้างสนามฮูเปอร์เนี่ยก็ได้กลับคำตัดสินเป็นใบแดง โดยในเวลาต่อมาลิเวอร์พูลได้ยื่นอุทธรณ์กับคำตัดสินนี้แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนทำให้เคอร์ติสโจนอดช่วยทีม 3 เกม ประกอบด้วยนัดเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน เอเวอร์ตัน และก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยทางเจอร์เกนคล็อปก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ เขาบอกว่าเคอร์ติสโจนเนี่ยได้รับใบแดง และผมก็ยืนกรานกับความเห็นที่ว่ามันไม่สมควรเป็นใบแดง กรรมการโดยเรียกให้ไปดูหน้าจอ และเห็นภาพที่โดนแช่เอาไว้ 3 วินาที ถ้าคุณดูแค่ภาพแบบนั้นน่ะ ผมเองก็คงจะให้ใบแดงเหมือนกัน จากนั้นเขาก็ดูภาพช้าแบบ slow motion และถ้าเป็นผม ผมเองก็คงจะให้ใบแดงหลังจากที่เห็นภาพ slow motion เหมือนกัน แต่ถ้าดูตามจังหวะที่เกิดขึ้นจริงๆ มันไม่ควรเป็นใบแดง คุณทำการอุทธรณ์กับใบแดงนั้น และคณะกรรมการของ FA ก็บอกว่า มันเป็นการตัดสินที่ถูกต้องแล้ว มันไม่ใช่การตัดสินที่ผิดพลาดแบบร้ายแรงอย่างชัดเจน แต่สำหรับผมผมคิดว่าพวกเขาพลาด ตอนแรกกรรมการตัดสินว่าเป็นแค่ใบเหลือง ดังนั้นสิ่งที่ถือว่าเป็นความผิดพลาด ดังนั้นสิ่งที่ถือเป็นความผิดพลาดแบบชัดเจนก็คือการที่มีการใช้ภาพแช่ และภาพ slow motion แบบนั้น เจอร์เกนคล็อปก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาปิดท้ายกับข่าวของดาเรนอิงแลนด์กันหน่อยดีกว่านะครับ เพราะล่าสุดมีการเปิดเผยว่าแกเนี่ยถูกแบนห้ามเป่าเกมให้กับสโมสรลิเวอร์พูลตลอดซีซั่นนี้เลยนะครับ ก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสื่ออย่างเดอะเทเลกราฟสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าดาเรนอิงแลนด์ ผู้ที่ทำหน้าที่ตัดสิน VAR ในเกม matchday ที่ 7 ที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์จะไม่ได้ลงทำหน้าที่ในเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงเตะอีกต่อไปทั้งฤดูกาล เพื่อเป็นการเส้นการสื่อสารผิดพลาดของเกมดังกล่าวต่อกรณี ที่ตัดสินลูกยิงของลุยส์ ดิอาซแนวรุกลิเวอร์พูลว่าเป็นลูกล้ำหน้าทั้งที่ดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียเนี่ยยืนอยู่ในลายไม่ได้ล้ำหน้าแต่อย่างใด ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ทางลิเวอร์พูลเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก ถึงขั้นที่เจอร์เกนคล็อปกุนซือชาวเยอรมัน ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าควรจะมีการแข่งใหม่เพื่อความยุติธรรม ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ทางสมาคมผู้ตัดสินอาชีพหรือว่า PGMOL ตัดสินใจห้ามไม่ให้ผู้ตัดสินรายนี้ทำหน้าที่ในเกมที่ลิเวอร์พูลลงทำการแข่งขันอีกต่อไปตลอดทั้งฤดูกาล เพื่อแก้ปัญหาความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และนี่ถือเป็นมาตรฐานดังกล่าว คือบทลงโทษขั้นสูงสุดที่อิงแลนด์จะได้รับ แต่จะไม่มีการปลดออกจากตำแหน่งแต่อย่างใด ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจในรอบวันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะก่อนที่เราจะลาจากกันไปถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปด้วยกันละกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยกันแล้วกันนะ สวัสดีและสวีดัสครับ